สอนวิธีการควงกระบองสามท่อนค่ะ เคยมีสอนไปแล้วนะคะท่าหนึ่งเป็นการควงแบบพื้นฐานก็คือเหมือนควงไม้พอง ลักษณะนี้นะคะ แต่ทีนี้วันนี้เราจะจับวิธีการก็คือจับตรงกลางกับจับข้างหลัง ซึ่งจับหลังก็จับอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจับอย่างนี้ก็ได้นะคะ จับแบบว่ามือนึงหงายมือนึงคว่ำเห็นไหมและเหลือกระบองอันสุดท้ายไว้นะคะ ไว้แกว่งนะคะ ถ้าใครเคยฝึกกระบองสามท่อน จะรู้ว่านี่คือท่า figure eight หรือเลข8แนวนอนนะคะเราก็เหวี่ยงแค่มือที่จับอันกลางเนาะพอได้แล้วนะคะเราจะมีการสลับมือลักษณะนี้ นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ทีนี้วิธีการก็คือ พอเราเหวี่ยงกระบองมาฝั่งนี้แล้ว อีกมือนึงมันจะไขว้ไปเห็นไหมแล้วพอเราเหวี่ยงกลับ มือก็จะไขว้ขึ้นบนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหวี่ยงมาฝั่งนี้ก็จะปล่อยคลายออกเห็นไหม เวลากระบองเหวี่ยงจากขวามาซ้ายให้ไขว้มือข้างซ้ายไปข้างขวา พออย่างนี้เสร็จแล้วไขว้สลับเห็นไหมแล้วก็เหวี่ยงออกกลาง นะคะ อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเคยทำกระบองสองท่อนน่ะ มันจะเหมือนท่าควงกระบองที่เป็น figure eight สองมือเลยนะคะ ใครที่เคยเห็นวานสอนไปแล้วอ่ะ ใครที่เคยดูวานสอนน่ะ ก็จะรู้ว่าทำยังไงนะคะ และจากท่านี้เราก็สามารถตีต่อได้ด้วย ตัวควงเสร็จเนาะควงเสร็จฟาดหมุนตีต่อได้นะคะปั๊บได้หมดเห็นไหมทีนี้เราก็ ต่อท่าได้จากการควงเนาะควงไปตีไปได้หมดนะคะ เดี๋ยวท่าตีจะสอนเพิ่มในวันหลังนะคะและนี่ก็คือท่ากระบองสามท่อนในวันนี้ค่ะ